ขอยกฉายานางเอกคิวทองคิวฮอตให้กับกานต์
ครับ
ณัฐชาเลยฮะคุณผู้ชม
อ้าว
คือนอกจากละครเรื่องเงากามเทพนะครับเตรียม
ครับ
on air ในวันที่ 9 เมษายนนี้แล้วครับผม ล่าสุดไปบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่แล้วด้วยนะฮะโปรเจกต์นี้ครับชื่อว่า
อุ๊ย
The Hotel ครับ เรื่องนี้เนี่ยกานต์บอกว่าท้าทายฝีมือมากเลย เพราะว่าคือเป็นบทที่แปลกใหม่
ครับ
นะครับถึงขนาดที่ว่าน้องกานต์เนี่ยไปลงการแสดงเรียนแบบเรียนการแสดงเพิ่มเติมเลยทีเดียว
อ๋อ
ที่สำคัญนะครับยังได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมืออีกหลายท่าน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพอได้มาชิมลางภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 2 แล้วนะ ก็เริ่มติดใจซะแล้วครับ
เอาแล้ว
เอาจริง ๆ คือตื่นเต้นมากเพราะว่าถือว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เราได้ พลิกบทบาทพลิก character ดีกว่า เป็นบทที่ไม่เคยเล่นเลย ตอนนี้เวิร์กช็อปมาแล้วค่ะ แล้วก็มีการแบบ read through บทเรียบร้อยแล้ว ก็ มันบอกเลยว่ามัน หนูชอบเล่นภาพยนตร์นะ เพราะว่ามันมีความแบบ real เลยอะเราเล่นนิดเดียวแต่ว่าเราต้องรู้สึกจริง ๆ ถ้าเรารู้สึกไม่จริงผู้กำกับดูออก คนดูดูออกอะไรเงี้ยค่ะ
ติดใจนะฮะ
ติดใจชอบได้อีกค่ะ รับหนูรับได้อีกนะคะ ได้ทุกค่ายได้ทุก <laughs> เลยค่ะ
เอาละครับส่วนงานละครนะครับแฟนๆก็รอติดตามกันได้นะครับกับเงากามเทพเรื่องนี้นะครับเขาตั้งใจเต็มที่เช่นกันปล่อยตัวให้ชมกันไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ นี่
ได้กระแสตอบรับดีมากจากแฟนๆการบอกว่าเรื่องนี้นะดราม่าหนักมากๆส่วนเรื่องรักหวานๆเนี่ยก็มีให้ชมกันแน่นอนครับ
ละครใกล้ on air แล้วนะคะ 9 เมษายนนี้ค่ะ ตอนแรกเงากามเทพค่ะ ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบพอได้เห็น teaser เราก็รู้สึกว่าเออหายเหนื่อยแล้วกับผลงานที่เราทำไป เพราะว่าเงากามเทพมีไปถ่ายที่ทะเลด้วย เห็นความเชื่อดเฉือนของพี่มิกกับพี่อานัทค่ะ ส่วนเราก็จะเป็นเด็กที่แบบ รักแล้วก็เคารพในหัวมากๆ จริงก็คือ เป็นบอยน่าจะช่วงแรกๆค่ะ แล้วก็พอได้แต่งหญิงก็คือชอบเลย <laughs> ค่ะยังไงก็ฝากเรื่องเงากามเทพด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะเห็นความน่ารักกุ๊กกิ๊กของพระนาง แล้วก็ความเชื่อเฉือนความดราม่าของรุ่นใหญ่ฝากด้วยนะคะครบรสแน่นอนค่ะ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเงากามเทพนะครับ 9 เมษายนนี้มาแน่ครับ
น่ารักมาก ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ